สวัสดีครับทุกคนนี่คือชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซานนะครับตอนนี้ ชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซานนะครับกำลังนำเข้ามาส่งที่สำนักงานใหญ่นะครับจากโรงงานนะครับทั้งหมดนะครับ 13,000 ชุดนะครับนี่นะครับ เมื่อมาเป็นลังแบบนี้นะครับอันนี้คือลังไคโตซานนะครับนี่คือไคโตซาน และนี่ก็คือซองเวอร์แพนนะครับก็คือชุดคู่หูเวอร์แพนนะครับเมื่อมาเป็นลังแบบนี้นะครับมาเป็นแถวแบบนี้เลยนะครับลำเลียงกันแบบนี้แล้วก็เอามาคัดแยกเป็นซองแบบนี้นะครับมัดละ5ซองนะครับแล้วก็ติดช้อนด้วยนะครับและนี่ก็คือการคัดแยกนะครับชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซานนะครับเพื่อ เตรียมนะครับจัดส่งยังศูนย์กระจายสินค้าของ World Class Innovation นะครับให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ และถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับหรืออยากจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซานนะครับติดต่อสอบถามยังแหล่งข้อมูลที่ท่านรับชมได้เลยนะครับชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซานนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับเพื่อเกษตรกรไทยยั่งยืนครับ